รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการได้เรียนถาม ท่านอาจารย์ว.วชิรเมธี ในประเด็นเรื่องทำทันที มีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะคิดว่าเมื่อทำทันทีแล้วมีอะไรที่จะเติบโตในทางธรรม ในตัวลูกในชีวิตของลูกได้บ้างค่ะ
คำสอนเรื่องทำทันที หรือใช้คำย่อว่าททท อาตมาภาพหยิบมาเทศหยิบมาสอน โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคำสอนของพระพุทธองค์ ที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้ว่า เวลาในชีวิตของเรานั้นสั้นนัก เวลาในชีวิตของเรานั้นมีจำกัด แต่ละวันเมื่อไหลผ่านเราไปแล้วจะไม่หวนคืนอีกเป็นครั้งที่สอง เหมือนที่กวีของอังคารกัลยาณพงศ์ ได้กล่าวเอาไว้ว่า น้ำไหลอายุไขก็ไหลล่วง ใบไม้ร่วงชีพก็ร้างอย่างความฝัน ค่าเวลาคือพร่าค่าคืนวัน จะกำนันโลกนี้มีงานใด น้ำไหลอายุไขก็ไหลล่วงก็เป็นการบอกว่าอายุสังขารของมนุษย์นั้น ตั้งแต่เราปฏิสนธิแล้วก็ไหลผ่านเราไปทุกวันทุกคืน พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าทุกหลับตาทุกลืมตา ไม่มีวันนี้สองครั้งในชีวิตของเรา เวลานั้นมีจำกัดแต่สิ่งที่เราอยากทำนั้นมีมากเหลือเกิน เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ เราต้องเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญพอที่จะวางชีวิตนี้ลงเป็นเดิมพันเท่านั้น และในการจะทำให้ได้ผลเราจะมานั่งผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้เราต้องทอทอทอทำทันทีเพราะหากไม่ทำทันทีเกิดวันนี้ได้ผ่านเราไปแล้วมีเงินกี่หมื่นกี่แสนล้านก็ไม่อาจซื้อวันนี้คืนได้อีกเป็นครั้งที่สองฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามจงอย่าประมาทจงลุกขึ้นมาแล้วก็ทำทันที
ถ้านำเอาแนวคิด นึกอะไรที่ดีแล้วก็ทำทันที เป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองหลายด้านทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่า ทำได้ไหม หรือทำแล้วมีประโยชน์ไหม หรือทำแล้วถูกไหม ควรจะต้องไปถามหาใครที่จะมาช่วยให้ทำเรื่องนี้ให้ถูก แต่ถ้าไม่ทำทันที แล้วก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ โอกาสในการเรียนรู้แบบนี้หรือเติบโตแบบนี้หรือสร้างเครือข่ายในการเรียนรู้สร้างปัญญาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง